เมื่อวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่แถวหาดลับนะครับพัทยาซอย 18 นะครับจะพามากินเคบับไก่นะครับจริง ๆ เป็นอาหารตุรกีนะครับนี่แต่พี่ติ๊กนะครับเขามาเปิดแถวพัทยาตรงนี้นะครับพี่ติ๊กก็บอกโอ้ยรอแป๊บหนึ่งนะขอพี่เปลี่ยนเตาแก๊สสักแป๊บหนึ่งจัดไปครับพี่เอาผมไม่รีบนะครับดึงไอ้ตัวเขียวออกมานะตัวส้มแก๊สมันหมดไอ้หนูอันนะครับหมุนแบบนี้นะครับเปลี่ยนหัวเตาแก๊สสักเล็กน้อยนะครับมี 2 เตานะครับพี่ติ๊กแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวเคบับไก่นะครับจุดแก๊สก่อนนะผมเพิ่งรู้นะครั้งแรกนะครับนี่มันต้องจุดเตาบนนะครับแล้วมันจะมีเตาล่างพึบแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่เห็นไฟสักเล็กน้อยนะแต่ผมบอกได้เลยมันร้อนแรงจริงๆนะครับนี่พี่ติ๊กบอกใส่ถุงมือนะเคบับเนี่ยครับพี่ติ๊กบอกต้องใจเย็นๆนะพี่ค่อยๆอุ่นนะครับแกก็เพิ่งออกมาจากบ้านนะครับนี่ผมก็เป็นลูกค้าคนแรกนะครับพี่ติ๊กก็อารมณ์ดีนะครับนี่แบบนี้นะครับมันก็เริ่มมีความร้อนแล้วนะครับรออีกสักแป๊บนะครับเราจะมาเตรียมเครื่องกันก่อนนะครับนี่ก็มีผักกาดแก้วนะครับตัดชึบชึบชึบลงไปอย่างนี้นะครับผมก็ไม่คิดว่าเครื่องเขาจะเยอะนะแต่เครื่องเขาเยอะจริงๆนะครับต่อไปเป็นหอมหัวใหญ่นะครับแบบนี้ก็หั่นชึบชึบชึบพี่ติ๊กก็ทะมัดทะแมนมากๆเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับใส่ลงไปนะครับนี่ในช่องนะครับต่อไปนะครับน่าจะขาดไม่ได้นะครับ
ติ๊กเติมของเลยก็ได้นะ แล้วแต่หนู
นี่ต้องมีนะครับ
เวลามาทีหมด 3 4 อัน5อันนี้เรา
ผักกะหล่ำนะครับนี่ก็จะบวกแครอทลงไปในนั้นด้วยนะครับใส่ลงไปแบบนี้นะครับผักกะหล่ำนะครับ
ถ้าอย่างนี้พี่ติ๊กก็ต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะ
กำทั้งสองกำแบบนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าฝรั่งก็จะเริ่ม
ได้แต่เพราะ ไอ้ที่เราขายอยู่ครับ
ครับ
เข้ากันแล้วนะครับต่อไปก็ชีสนะครับนี่ขาดไม่ได้นะใส่ชีสก็เพิ่มเป็น100นะแต่ถ้าไม่ใส่ชีสแค่70 บาทเท่านั้นเองนะครับก็มาหั่นแตงกวานะครับนี่ก็จะครบแล้วนะครับเครื่องเขาของเขานะครับจะมีเท่านี้นะครับผมนะครับก็ถามพี่ติ๊กว่าเมื่อก่อนพี่ติ๊กขายอะไรก่อนมาขายเคบับพี่ติ๊กบอกเขาขายลาบกับจิ้มจุ่มโอ๊ยมันคนละเรื่องเลยนะกับอาหารตุรกีตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมาลองชิมนะแต่ผมบอกว่ามันใช้ได้ลูกค้าแกเยอะจริงๆนะครับนี่ต่อไปก็หยิบแป้งขึ้นมา1แผ่นนะมันก็จะใหญ่ๆคล้ายๆแป้งโรตีแบบนี้นะครับแต่ก็มีความแข็งนะครับก็จะไปอังไฟนะครับพี่ติ๊กบอกอังนะครับให้มันเกิดความอุ่นนะครับแล้วก็มีรอยไหม้เพื่อเพิ่มความหอมตรงนี้นะครับนี่อังไปสักแป๊บนะเกิดรอยไหม้แบบนี้แล้วนะครับนี่แบบนี้พี่ติ๊กบอกแบบนี้เริ่มจะใช้ได้แล้วนะครับนี่แกก็มาวางไว้ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็มาใส่ของก่อนนะครับก็ใส่เป็นผักกระหล่ำตรงนี้นะครับกระชอกลงไปดูแกให้เครื่องเยอะจริงๆนะพี่ติ๊กมาสีแดงนะครับกระชอกลงไปขาดไม่ได้นะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวมันทอดนะครับอร่อยจริงๆนะใส่แล้วมันจะมีความกรุบๆกรอบๆนะครับคล้ายๆขนมปังทอดประมาณนั้นนะครับครับก็มาถึงพระเอกของเรานะครับตัวเคบับไก่ตรงนี้นะครับพี่ติ๊กก็มาหั่นชึบชึบชึบนะครับแกกะด้วยความชำนาญการนะครับพี่ติ๊กบอกหั่นแค่นี้นะมันจะพอดีนะครับต่อหนึ่งชุดนะครับหั่นไล่ลงมาแบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้พี่ติ๊กบอกใกล้ได้แล้วนี่ <laughs> แกก็หั่นนะครับไปเลยผมแล้วเสียวดาบเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงพี่จริงๆนะครับนี่ประมาณนี้นะพี่ติ๊กแล้วก็กรรไกรมาตัดอีกหนึ่งครั้งนะครับให้มันไม่หยาบเกินไปนะครับให้มันมีความนี่เป็น texture ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาคีบใส่ตัวเคบับตรงนี้ไปนะครับนี่โได้เยอะมากๆนะ อันนี้ผมสั่ง 100 นะครับ ใส่ชีสด้วยนะครับ นี่กระฉอกลงไปอันแรกเป็นน้ำกระเทียมนะครับ นี่เป็นซอสกระเทียมนะครับ ต่อไปก็เป็นซอสมะเขือเทศนะ มันจะขาดไม่ได้ต้องมีกระฉอกลงไปนะครับ แล้วก็มายองเนสนะครับ ตามลงไปนะครับ เพิ่มรสชาติความหวานนะครับ แล้วก็ซอสพริกบางละมุงแฮ่ไม่ใช่ซอสพริกศรีราชาจะไปทำไมเราบางละมุงนะครับ อันนี้แล้วก็มาใส่ชีสปิดท้ายแบบนี้นะครับ นี่ดูดิครับ จุกๆแบบนี้เลยนะครับ และขั้นตอนต่อไปที่โคตรเท่และโคตร cool นะครับ ก็มา burn นะครับ นี่อุ้ยไฟประมาณนี้นะครับพี่ติ๊กก็ค่อยๆเผานะครับ ให้ตัวชีสมีความละลายนะครับ เข้าไปลงในเนื้อเคบับนะครับ ดูไฟมันก็แลบแผลบแผลบแผลบแบบนี้เลยโอ้ยผมต้องอยู่ไกลสักเล็กน้อยนะขนคิ้วหายไปซี่แล้วนะครับนี่นะครับพี่ติ๊กเขาก็จะมาม้วนแบบนี้นะครับนี่ผมบอกได้เลยนะครับ กินไปหนึ่งอันเนี่ยอิ่มถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับพี่ติ๊กก็มาฉีกให้นะครับ เพื่อจะให้รับประทานง่ายนะครับ ทีนี้ฝรั่งนะครับ ก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับนี่ฝรั่งชอบนะครับเคบับนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัวหมุนเคบับนะครับ ให้มันไหม้และสุกได้ทุก ๆ ด้านนะครับ นี่ตัวเร่งไฟ อันนี้เป็นแก๊สหัวบนนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแก๊สหัวล่างแบบนี้นะครับ ตู้เคบับพี่ติ๊กก็ประดิษฐ์เองทั้งตู้นะครับไอเตาแก๊สนะครับ แกก็โยงจากตู้เนี้แหละครับ นี่อ้อมรถนะครับ อ้อมมอไซค์คู่ชีพแกนะครับ ไปโผล่หลังร้านนะครับ นี่จะมาจอดตรงนี้นะครับ นี่สายเตาแก๊สแกนะครับ แล้วมอไซค์แกไม่รู้ผ่านมากี่สมรภูมินะพี่ติ๊ก พี่ติ๊กบอกพี่รักมันใช้มานานแล้ว30 กว่าปีแล้วคันนี้นะครับครับทุกตรงก็มีประโยชน์นะครับ ที่โคงที่คีบก็มีรวดไว้แฝนเรียบร้อยนะครับฝรั่งก็ชอบบอกเอาวันนู้นอันนี้นะครับ แล้วผมก็บอกได้คำเดียวนะครับ เคบับไก่ร้านพี่ติ๊กพัทยานะครับ ร้านนี้เขาเด็ดจริง ๆ ครับนี่